มีเด็กงอแงนะคะ กลัวตัวเองไม่ได้ไปนะคะ โอ้โหเหมือนเด็กมากเลยน้องดาวพ่อจะเอาแม่แป้งขึ้นรถใช่ไหม อ๋อ พ่อจะเอาอ๋อ งอนงอนงอนพ่อจะเอาแม่แป้งขึ้นรถใช่ไหมพ่อจะไปดูแปลงหญ้าเด้อโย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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ไม่ไม่หนูจะไป ไม่หนูไม่อยู่โอ้ โอ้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 เดี๋ยวได้ไป สวัสดีค่ะ มาพบกับบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะเราเตรียมการนะคะจะพาน้องดาวขึ้นไปดูแปลงหญ้านะคะ ที่เราจ้างเขาปลูกนะคะ จ้างเขาปลูกคือเราทางเราไม่มีเวลาที่จะไปปลูกนะคะ ก็เลยจ้างนะคะ คนไอ้ควานช้างด้วยกันนะคะ ไปปลูกให้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าน้องดาวคึกคักอยากจะไปมากเลยนะคะ เพราะว่าได้ยินเสียงพ่อนะคะ เตรียมรถนะคะ นี่เตรียมรถพี่สิบล้านของเรานะคะ เพื่อจะพาน้องดาวขึ้นไปที่แปลงหญ้านะคะ ตอนนี้พ่อกำลังเตรียมการนะคะ เช็ครถนะคะ เตรียมสถานที่ที่จะให้เท้าขาเฮี้ยนขึ้นรถนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่นะคะ เอารถมาจอดเทียบท่าเอาโต๊ะเอาอะไรมาวาง ส่วนลูกชาย เอฟ ซี คือ คือไม่รู้ไงว่าตัวเองจะได้ไปด้วย ร้องเหมือนเหมือนว่า เหมือนร้องว่าคำรามเหมือนตัวเองจะไม่ได้ไปนะคะพ่อเตรียมการนะคะ ดูนะคะ เอ่อเด็กงองแงอยากไปมากเลยค่ะนี่ ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาคือ หนูไม่ได้ไปแน่ๆ เพราะว่าพ่อไปไหนพ่อชอบเอาพี่เดือนไป แล้วให้หนูอยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเด็กนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะนี่ค่ะไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ไปนะคะ นึกว่าพ่อจะเอาพี่เดือนเอาแม่แป้งไปนะคะ ตอนนี้อ๋อ อ๋อจะให้หนูไปด้วยไหมเนี่ยฮะ จะให้น้องดาวไปด้วยไหมพ่อ ดูนะคะ มีเด็กงอแงนะคะ กลัวตัวเองไม่ได้ไปนะคะ โอ้โหเหมือนเด็กมากเลยน้องดาว โอโยโอโยโอโย โอโย อ่ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ขึ้นรถนะคะ นี่นึกว่าจะได้แม่แป้งไปนะคะ นี่ดูไอโยไอโยโอ้โหโอ้โห ผมจะได้ไปไหมครับ ผมจะได้ไปไหมครับ ผมจะได้ขึ้นรถไหมครับ พ่อจะให้หนูไปด้วยไหมพ่อ พ่อครับ ให้ดาวไปด้วยนะพ่อนะ ดูนะ เด็กอ้อนวอน เด็กอ้อนวอนพ่อนะคะ อยากไปกับพ่อให้หนูไปด้วยนะพ่อนะ ดาวไปด้วยนะครับ หาดาวบอกว่าดาวจะไม่ดื้อไม่งอแงครับ ให้ดาวไปด้วยนะครับพ่อครับ ดาวอยากจะขี่พี่สิบล้านไปเที่ยวครับ พ่อครับให้หนูไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราจะอ่าติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ พอน้องดาวขึ้นรถเขาจะรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ว่าตัวเองได้ไปนะคะ เอาเอาเอา พ่อจะเอาแม่แป้งขึ้นรถใช่ไหม อ๋อ พ่อจะเอาอ๋อ งอนงอนงอนพ่อจะเอาแม่แป้งขึ้นรถใช่ไหม ไม่ให้ดาวไปด้วยใช่ไหม พ่อจะเอาแม่แป้งกับพี่เดือนไป <laughs> งอนงอน ติดแน่ เสร็จแน่ เด็กอ้วนเฝ้าบ้านเสร็จแน่อยู่กับพี่เฟิร์นพี่ฟางเด้อแม่กับพ่อจะไปดูแปลงหญ้าเด้อโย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 ไม่ยอมไม่ยอมไม่ไม่ไม่หนูจะไป ไม่หนูไม่อยู่บ้าน หนูจะไปเที่ยวหนูไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้ว พี่หลงอารมณ์ประจอยนะหนีไกลๆลูก เอาโอ้โอ้โอ้หนูต้องได้ไปหนูต้องได้ไปหนูต้องได้ไปหนูไม่ไปไม่ยอมหนูไม่ได้ไปไม่ยอมนะพ่อ เย้ยเย้ยเย้ย โอ้ โอ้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 เดี๋ยวได้ไปลูกเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไปใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ โยโยโยเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไปโอ้ โอ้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 ยเนาะ เด็กหน่อยกับเด็กหน่อยพูดเด้อ โอ้ให้ไปอยู่ให้ไปอยู่ กะสิให้อาลานั่นละไป นี่ละเนาะเขาว่าเด็กหน่อยถือตัวแน่กับโว้ยไว้ <laughs> เขาสิให้อาลานั่นละไป โอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่านบ่ได้ไปโอ้ยเนาะ นี่ละเขาว่าเด็กหน่อยเด็กเนาะเด็ก <laughs> มาดูนะคะดูเด็กงอแงนะคะอยากจะไปมากเลยตอนนี้อโยโยยาเป็นไงเป็นไง เตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมครับ เขาจะให้พี่เดือนกับแม่แป้งไปไว้ไว้ แม่ไม่ได้ให้ตัวเองไปไว้ไว้ แม่จะให้พี่เดือนกับแม่แป้งไปเที่ยวไว้ตัวเองเฝ้าบ้านกับพี่หลงไว้
เนี่ยตัวนี้ไปด้วย เอาบอลไปด้วย เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีใจแล้วดีใจแล้วพ่อมาเอาหนูแล้ว พ่อมาเอาหนูแล้ว ให้ถือเองถือเองพ่อให้ถือเอง
เอาเดี๋ยวบอลนี่ดิเดี๋ยวบอลไปแล้วมา
เจ้าก็อุ้มเอาว่าบอล
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เป่าแห้งเป่าแห้งเป่าแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพี่ลงไปขึ้นรถ โอ้ดีใจแห้งสิได้ไปโอ้ดีใจแห้ง ดีใจแห้ง ดีใจแห้งสิได้ไป ดีใจแห้ง <laughs> โอ้ยผมได้ไปจริงๆเหรอครับโอ้โหผมดีใจมากเลยครับ ผมจะได้ไปจริงๆเหรอครับโอ้โหผมอยากไปเที่ยวนานแล้วครับ ผมไม่มีโอกาสได้ไปสักที โอ้โหดีใจโอ้ยดีใจดีใจ ดูเด็กดีใจนะคะดูเด็กดีใจ เด็กจะได้ไปเที่ยวนะคะไปแล้ว โอ้โห แบบไม่ต้องบอกแบบไม่ต้องบอกถือดีๆถือดีๆขึ้นไป โอเค ขึ้นไปลูกขึ้นไป อ่ะพี่หลงมา พี่หลงพี่หลง พี่หลงมาขึ้นรถแล้ว ลงมาขึ้นรถลงไปไหน ลงมาขึ้นรถกับน้องดาวแล้ว เอาพี่หลงหายไปไหนแล้วพ่อ พี่หลงพี่หลง หลงครับ หลงหลง โอ้ยสงสัยไม่อยากจะไปมั้งหายแล้ว ดาวดีใจไหมครับ
เรียกสั่นว่าเอามันคือเงี้ยว่ะ
โอ้โห ขึ้นไปบนรถแล้วชิลมาก อ่ารถคันนี้เป็นของผมคนเดียวครับ รถคันนี้เป็นของผมคนเดียวครับ โอ้โห รถคู่บุญผมครับคันนี้ น้ำพักน้ำแรงของผมกับพ่อกับแม่ครับ กับพี่เดือนแม่แป้งด้วย น้ำพักน้ำแรงของครอบครัวผมครับ รถคันนี้ ผมมีสิทธิ์เต็มตัวครับ โอ้ยบรรยาตเพิ่มบ่ได้ไปหลายเพิ่นเอะอะบ่อยๆพอได้ขึ้นรถแล้วนิ่งค่ะ ได้ขึ้นรถแล้วนิ่งเลย น้องดาวอยากไปมากเลย แต่พี่หลงหาย พี่หลงไปไหม มาเร็ว มานี่มานี่พ่อมาอุ้มหน่อย มานี่มานี่แม่พาไปเที่ยวมา พี่หลงจะไปกับน้องไหมลูก ให้พ่ออุ้มขึ้นรถนะ เอาโดดขึ้นไปเร็ว หลง โดดขึ้นไปบนโต๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปลุกน้องดาวเสร็จก่อน มามาลองมาอุ้มเบิ้งสิขึ้นไปบ่ นอนเฝ้าแล้วพ่อ มาลองอุ้มหลงดูหลงจะไปไหมนอนเฝ้าแล้ว ใส่ด้วยแล้วน่ะ เร็วเร็วเร็วมาอุ้มหลงหน่อย ตอนนี้พ่อกำลังเช็คความพร้อมของพี่น้องดาวอยู่นะคะ อ่า ให้เขาขึ้นรถแบบเขาจะได้เคยชินนะคะ เล่เล่เล่ ไหนลอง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  คุณเอาออกเลยคู่ถังน่ะ ลองมาอุ้มพี่หลงดีเรียกพี่หลงมา ลงลงมานี่
มาเลย มาไปกับพ่อมา เออเออมา มาขึ้นรถมา
เออขึ้นรถขึ้นรถลูกไปกับน้อง
มา เฮ้ยไม่ไป
เออ อู้เล็บซักตีนคอย
มามา มาไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปก็อยู่บ้านนะลูกห้ามวิ่งตามนะ
ไป
เอาขึ้นรถแล้วไม่ขึ้นอ่ะ เอ้ยเอ้ยอย่าเอาของมาเล่นนะครับเตรียมความพร้อมน้องดาวนะคะขึ้นรถไปแล้วดีใจมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมหาของกิน
เดี๋ยวเราไปเจอ อี พี ต่อไปนะคะ อี พี น้องดาวเที่ยวป่านะคะไปชมสวนนะคะ เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีครับ